สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล test ไม่ช็อตอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล test โอเค เสียงมาแล้ว สวัสดีค่ะ เสียงมาแล้ว เสียงมาพร้อมกับแบตจะหมด พี่ขอเอาอีก
จมลงข้าว120บวกลดลูกค้า120บวกลดนะข้าวนะ
เดี๋ยวเช็คเสียงใหม่เมื่อกี้เหมือนแบตมันหมด โอเคมาแล้ว
ลูกค้าได้ยินเสียงชัดไหมลูกค้าได้ยินเสียงชัดไหม
สวัสดีค่ะได้ยินเสียงกันชัดไหมคะ
ได้ยินเสียงชัดไหมลูกค้าได้ยินเสียงชัดไหม
โอเค เสียงมาแล้วค่ะ วันนี้เรามาเปิดงานขาสั้นคาโก้นะจ๊ะพี่จ๋าป้ายเสื้อเหลืองนี้เลยป้ายเสื้อเหลืองนี้เลยนะคะ ใครที่รอรีวิวกระสอบป้ายนี้พี่มาชมงาน กระสอบตัวอย่างนี้ก่อนได้เลยนะ
คนไม่มีเลย
อ่ะ สักครู่นะคะ เมื่อกี้เหมือนเสียงมันหายหายขาดขาด ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ
วันนี้เรามาเปิดขาโก้ขาสั้นขาโก้ขาสั้นเบอร์1ลูกค้าป้ายเสื้อนะ ป้ายเสื้อลูกค้า
ของหมองได้ยินอยู่ใช่ไหมโอเคชัดอยู่ภาพชัดนะ เสียงชัดภาพชัดนะจ๊ะ ขาตั้งอีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ว
หืม
สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ขาเดี๋ยวเรามาดูงานในกระสอบกันเลยดีกว่า ตัวนี้เป็นงานขาสั้นคาโก้นะคะขาสั้นคาโก้ ใครสนใจงานป้ายนี้กระสอบนี้พี่รับพิมพ์รับมาได้เลยนะ อ่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะพี่ วันหยุดของใครๆหลายๆคนนะและบางคนก็อาจจะยังทำงานอยู่หรือขายของอยู่นะ วันนี้เรามาเปิดงานขาสั้นคาโก้ค่ะพี่ป้ายนี้เลยนี่ ขาสั้นคาโก้ป้ายนี้เลยค่ะพี่ ใครสนใจงานป้ายนี้พี่แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะ ต้องการกระสอบใหม่พี่พิมพ์รับแจ้งไปได้เลยนะคะ แจ้งแอดมินได้เลยนะคะ เรามาดูงานในกระสอบกันค่ะ นี่เป็นไงบ้างคะ
สวย เบอร์หนึ่ง
นี่วอลคอมค่ะ
เบอร์หนึ่งสวยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะสั้นค่ะก็กระสอบนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ งานเบอร์หนึ่ง
L 34ลูกค้า
งานไซส์สวยๆเลยพี่จ๋า ตัวนี้วอลคอมค่ะ วอลคอมจ้ะ
ตัวนี้วงคอมลูกค้าวอลคอมนะ ลูกค้ายังไม่ตื่นเลยแน่ๆเลยลูกค้า
ลูกค้าตื่นกันยังพี่หว่องตื่นแล้วยังก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
อันนี้โอนิวี่จ้าลูกค้าโอนิวี่จ้า
ตื่นกันแล้วแหละ อากาศเย็นๆน่าจะนอนกำลังสบายเลยใช่ไหมคะ
ใช่3 โมงเอง
ยังไม่ตื่นก็ไม่เป็นไรมารับชมไลฟ์สดย้อนหลังได้
ลี่จ้าลูกค้าลี่จ้า
ใครไม่ทันดูตอนไลฟ์สดไม่เป็นไรพี่รับชมย้อนหลังได้นะ ตัวนี้ CK ค่ะ
ตัวนี้ก็หลี่ลูกค้า
ถือว่างานไซส์สวยไซส์โอเคเลย
หลี่นะตัวนี้ก็หลี่นะลูกค้า หรือว่าลูกค้าต้องการกระสอบใหม่ก็ท้าผ่าแอดมินได้เลยนะ
ขยับเข้าด้านในอีกไหมพี่
ฮะ
ไกลไปไหม
ไก่ไหม
ไปด้านในอีกหน่อยหนึ่งไหม โอเคพอละ
พอยัง
มาชมกันต่อจ้ะ
โอ้หลี่นี่มาติดๆเลยลูกค้า
โอ้ได้แบรนด์ดีนะเนี่ย
ตัวนี้ก็หลี่ลูกค้า ชงเข้าไปเรื่อยๆนะลูกค้าชงเข้าไปเรื่อยๆนะเรามาเปิดให้ลูกค้าเห็นพร้อมๆกัน ขอมันแต่ละรอบเข้ามาเราก็มาเปิดให้ลูกค้านะ มันออกแบบไหนมันออกแนวไหนลูกค้าเราก็มาเปิดให้แล้วนะ ถือว่างานโอเคอยู่นะลูกค้าเบอร์หนึ่งนะ
ใช่ งานโอเคค่ะงานสภาพสวยเลยพี่และแบรนด์ออกเยอะมาก
เลนเลอร์จ้าลูกค้าเลนเลอร์นะ
ก็เราจะเปิดให้พี่ได้ชมได้เห็นกันนะคะหน้ากระสอบแจ้งมา 100 lbs นะคะ พี่ก็ประมาณ 45 กิโลจำนวนในกระสอบเนี่ย ที่เคยเปิดเจอก็ประมาณ 120 ตัวบวกลบนะคะ ขาสั้นคาโก้จะอยู่ประมาณ 120 ตัวบวกลบนะจ๊ะ ราคาเดี๋ยวพิมพ์ให้ค่ะ
ดิกกี้ลูกค้าตัวนี้ดิกกี้นะ
ว้า Dickies ออกแล้วนี่
โอ้โหคิดตั้งนานตัวนี้
โอ้นึกอยู่นานใช่ไหมก็ว่าทำไมหมอเงียบเงียบ
คิ ดตั้งนานลูกค้าตัวนี้ดิกกี้นะ
อะ ราคาพิมพ์ให้แล้วนะจ๊ะ Dickies นะคะ ว่าแล้วทำไมหมอเงียบอยู่พักหนึ่งกำลังนึกอยู่แน่เลย
กำลังลึงอยู่เบน
แบรนด์อะไรเนาะอ่ะ Dickies มาแล้วนะจ๊ะ Dickies Wrangler ก็มีลีก็มี ถือว่างานแบรนด์ออกดีดีนะคะ
โอ้นิวีก็ไปแล้วลูกค้า
โอนีวีวอลคอมออเบิลนะ มาพี่จ๋ามาพี่จ๋าใครสนใจงานขาสั้นคาโก้นะคะ กระสอบใหม่ยังมีว่างนะจ๊ะ ต้องการรับกี่กระสอบที่พิมพ์รับมาได้เลยค่ะ เห็นชัดภาพชัดไหมคะ เสียงชัดนะ
อันนี้อะไรนะยี่ห้อ
อันนั้นโคลัมเบียค่ะ
โคลเบียมลูกค้าตัวนี้โคลเบียมนะ
ใช่โคลัมเบียจ้ะ
ขาโก้ขาสั้นเบอร์หนึ่งลูกค้า เบอร์หนึ่งก็คือสภาพก็มันก็เก๋เอก็อย่างที่เห็นนั่นแหละลูกค้าใช้ได้
ใช่งานโอเคเลย
งานโอเคเลยลูกค้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะ ที่เพิ่งเข้ามานะคะ วันนี้เราเปิดขาสั้นคาโก้งานป้ายนี้เลยพี่ งานป้าย
ไปเสื้อ
ใช่ ป้ายเสื้อเหลือง ใครสนใจงานป้ายนี้พี่แคปหน้าจอทักแชทแอดมินได้เลยนะ
เรามาเปิดให้เห็นลูกค้าทุกตัวเลยนะ
ใช่ ใครที่ถามหากระสอบ รีวิวของกระสอบรายการนี้อยู่นะคะ เพราะเมื่อวานเราเปิดรายการลงรายการไปให้ลูกค้าได้ จับจองได้ดูแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านถามหารีวิวนะแล้วก็ยังไม่ได้เปิดเลย
เลนเลอร์ลูกค้าเลนเลอร์จ้า
วันนี้ก็เลยมาเปิดให้ลูกค้าได้ชมกันนะ
ใช
ว่างานเป็นยังไงบ้างนะคะ
่ ขอเข้ามานี่เราก็ต้องเปิดทุกรอบลูกค้า
ใช่
เข้ามาเราก็ต้องเปิดให้ลูกค้าเห็น
เราก็จะได้เห็นงานด้วย <laughs> ตัวนี้อาเรสนาจ้ะ
ใช่ อาริโซนาจ้าลูกค้าคาโก้นี่ อันดับหนึ่งขายดีมากเลยลูกค้าคาโก้ขาสั้นคาโก้ขายาวนี่อันดับหนึ่งเลยลูกค้าขายดีมากคนชอบกันเยอะมากเลย
ใช่
เพราะว่าอะไรคนใส่กันเยอะ
ใช่ มันแบบใส่ง่ายใส่สบาย
ใช่ โอนิวีจ้าเอล33ลูกค้าใสหล่อๆนะ
ไซส์หล่อค่ะไซส์สวยงานสะอาดจ้ะพี่
โอนิวีต่อจ้าลูกค้าโอนิวีต่อจ้า ยี่ห้อนี้ถือว่า
แบรนด์ออกเยอะ
เบลละไหลแล้วนะ
ออกเยอะจ้ะ
อ๋อเยอะเหมือนกันลูกค้า
จำนวนในกระสอบของขาสั้นคาโก้นี่ก็45กิโลประมาณ120ตัวบวกลบนะพี่นะ
ประมาณนั้นประมาณนั้นลูกค้า
ใช่อยู่ประมาณ 120ตัวบวกลบนะคะพี่ขา
ถือว่าคุ้มมากลูกค้า ลูกค้าไปขายแล้วก็ไปกำไรได้แน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะขายทำกำไรได้แน่นอนค่ะ
มันจำนวนได้ ติดเข้าๆแค่120ตัว ลูกค้า
ก็ชมกันไปเรื่อยๆจ้ะใครยังไม่เคยดูรีวิวตัวนี้นะคะพี่มาดูรีวิวก่อนได้นะ ตอนนี้ขาสั้นขายาวคาโก้งานคาโก้เข้ามาเยอะเลย
แลนเลอร์จ้าลูกค้า
ลูกค้าอยากดูอยาก
อะไรนะ
สนใจงานป้ายไหนพี่ทักแชทกันมาได้คาโก้ใช่ตอนนี้คาโก้เข้ามาหลายป้ายเลย
คาโก้
บางป้ายก็หมดแล้วเหมือนกันบางป้ายก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าบางป้ายเรายังไม่ได้ลงรายการโพสให้ลูกค้าได้เห็นนะ
หน้าโรงงานยุ่งๆอยู่ลูกค้าเดี๋ยว
ใช่เพราะเลยบางโพสไปบางป้ายเองนะพี่นะ
ใช่
ใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะคะว่ามีงานคาโก้ป้ายไหนเข้ามาบ้างพี่ทักแชทเข้ามาได้
เดี๋ยวแอดมินตัดยินดีให้ลูกค้า
ใช่เพราะตอนนี้หน้าร้านคาโก้เข้ามาเยอะเลยฟรีทั้งขาสั้นขายาวนะบางป้ายเมื่อวานก็ไลฟ์สดไปก็หมดแล้วเหมือนกันบางป้ายก็ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงรายการโพสให้ลูกค้าได้เห็นนะ
ชมเข้าไปเรื่อยๆนะลูกค้าขายดีแน่นอนคาโก้
ใช่ค่ะ นี่ เราก็เปิดให้ลูกค้าได้เห็นได้ชมกันชัดๆเลยค่ะตอนนี้หน้าไลฟ์สดนะ ลูกค้าที่รับชมย้อนหลังก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปรับชมรีวิวดูกันก่อนได้นะคะ
ใช่ ชมเข้าไปเรื่อยๆนะลูกค้าเรามาเปิดให้ลูกค้าเห็นแล้วนะ ป้ายนี่ป้ายเสื้อนิ้ว2นิ้วปุ๊บ เข้าไปเรื่อยๆนะลูกค้าเรามาเปิดให้ลูกค้าเห็นแล้วนะ
โอเคเสียงยังโอเคอยู่กลัวว่าไมค์จะหาย
เสีย ไม่จะหายใช่ไหม
ช่วงนี้ไลฟ์สดบ่อย <laughs> ไมค์เริ่มช็อตแล้ว
อ๋อเขาต้องการเขาใหม่แล้ว
ใช่ไมค์ต้องการของใหม่
ใช้งานเยอะแล้ว
<laughs> ใช้งานเยอะเกินเหมือนต้องการเพื่อนใหม่ว่างั้น
ใช่
อ่ะ เขามาส่งของ รับชมกันไปเรื่อยๆเลยจ้ะใครสนใจงานกระสอบป้ายนี้พี่แคปหน้าจอทักแชทได้เลยหรือต้องการรับกระสอบรีวิวนะคะพี่พิมพ์รับรีวิวมาได้เลยนะ
ได้เลยได้เลย
เราก็มาเปิดให้ลูกค้าได้เห็นได้ชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มารับชมกันไปเรื่อยๆเลยจ้ะ งานออกเป็นยังไงบ้างนะ หรือลูกค้าต้องการสินค้ารายการไหนของทางร้านนะคะลูกค้าสามารถเลื่อนเข้ามาดูในหน้าเพจได้นะคะเลื่อนเข้าดูในหน้าเพจของทางร้านได้ หรือใครที่อยู่ในกลุ่มไลน์ร้านแล้วก็สามารถเลื่อนดูรายการต่างๆในหน้ากลุ่มไลน์ร้านได้เลยหรือใครยังไม่เข้านะคะก็สามารถทักแชทขอเข้ากลุ่มไลน์ร้านได้เลยพี่
ได้เลย
เพราะว่าในกลุ่มไลน์ร้านเนี่ยเราจะอัปเดตสินค้าเข้าใหม่เป็นอันดับแรกเลยในกลุ่มนี้นะถ้าไม่อยากพลาดพี่ทักแชทแอดมินขอเข้ากลุ่มไลน์ร้านได้เลยนะ
ใช่อันดับแรกเราก็ต้องอยู่ในกลุ่มก่อนลูกค้า ของเข้ามานี่เราจะแจ้งในกลุ่มอันแรกก่อนใช่ไหม่
ใช รับชมกันไปเรื่อยๆจ้ะวันนี้ก็มาเปิดให้ลูกค้าได้ดูยาวๆตั้งแต่เช้าเลย ส่วนจะเปิดรายการไหนบ้างวันนี้ก็ยังตอบไม่ได้พี่ ก็รอติดตามกันไปนะว่าจะเปิดรีวิวและกระสอบไหนให้ดูลูกค้าได้ดูบ้าง
อันนี้ยี่ห้อนะ
อะไรโซน่าล่ะ
อาริโซนาลูกค้า ดิกกี
ว้าดิกกี้อีกแล้วเนี่ยออกดีจริง
้ ดิกกี้นี่โอ้โหลูกค้าคาโก้ขาสั้นดิกกี้นี่คน
คนถามหากันนะ
ทำหากันโอ้โหเยอะมากเลย
เยอะ
ขาสั้นดิกกี้นี่นะ คนชอบกันเยอะ
ใช่
ไม่ต้องบอกคนชอบกันหรอกพี่หมอก็ชอบกัน
เออ พี่หมองคือขาช็อปเลยพี่ นี่
นี่ขาดทิ้งขาดด้วยมาแบบไหนก็
ใช่ ไปแบบนั้นเลยพี่
ไปแบบนั้นลูกค้า ได้อยู่ในกระสอบทุกตัว ไม่ต้องกลัว
เปิดแบบไหนได้แบบนั้นค่ะเปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยทางร้านไม่มีเปิดอัดกระสอบใหม่นะมาคัดแยกหรืออัดกระสอบใหม่ไม่มีนะคะเดิมๆจากโรงงาน
ไม่มีจ้ามาได้เลย
หรือใครต้องการมาดูสินค้าหน้าร้านเพิ่มเติมนะคะพี่เข้ามาได้นะร้านอยู่ที่ซอยบางปลา 20/1 นะคะอำเภอบางพลีนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ตัวนี้ด็อกเกอร์
ชงเข้าไปเรื่อยๆนะลูกค้าชงเข้าไปเรื่อยๆนะเรามาเปิดให้แล้วนะเพราะว่าของมันเข้ามาแต่ละรอบเราก็มาเปิดให้ลูกค้าเห็นพอๆกันนะ ถือว่าจำนวนน่าจะเยอะกว่าลูกค้า
จำนวนเยอะค่ะ45 กิโลอ่ะ
เยอะไปมือเมื่อยเลยอ่ะ
45 กิโลก็ประมาณ 120 ตัว20 ตัวผมก็เมื่อยแล้วเหรอ
<laughs>
ใจเย็นหมอใจเย็นตอนเช้าแล้วเมื่อยอีกแล้ว อ่ะ
เยอะเหมือนกันลูกค้าเยอะเหมือนกัน
เยอะค่ะจำนวนออกเยอะจ้ะพี่ ถือว่าคุ้มมากเลย ป้ายเอาดอ
ฮะ
ชื่อป้ายเอาดอ
โอ้โห โคตรชัดนะไอ้คำนี้ <laughs> ชงเข้าไปเรื่อยๆจ้าลูกค้าชงเข้าไปเรื่อยๆนะ
นี่ เอาเบิ้ลค่ะ
โอเวอร์ออดิวัน
แม่นออกเยอะนะถือว่าได้แบรนด์หลากหลายดีพี่เอาไปคัดแยกหัวแยกหางค่ะขายได้เลยแต่คือที่เปิดมาตอนนี้จะหมดกระสอบเลยคืองานสภาพดีทุกตัวค่ะยังไม่มีเจอแบบตูดเป้าขาดอะไรยังไม่มีนะ
ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิไม่มีเป้าขาไม่มีเสียเลยลูกค้าที่เปิดมานี่ ไป 70% แล้ว
ก็เปิดให้พี่รับชมกันเรื่อยๆเลย ใครอยากดูสินค้าเพิ่มเติมนะคะพี่ทักแชทกันมาได้นะ
ชงเข้าไปเรื่อยๆลูกค้าชงเข้าไปเรื่อยๆนะหรือว่าลูกค้าจะรับกระสอบใหม่ก็ได้
โซโนมาจ้ะ
หรือว่าจะรับที่เราเปิดไลน์ก็ได้นะ
นี่เป็ดหัวแดง
โซโลมาลูกค้าโซโลมา
ตัวนี้ Red Head
อันนี้เรปเพนลูกค้า
Red Head เป็ดหัวแดง
ไปหัวแดง
เอาง่ายๆเป็ดหัวแดง เดี๋ยวสำเนียงชัดไม่ให้สำเนียงผิดเพี้ยนเราหมองได้ยินผิดอีก
นี่ลี่ลูกค้า
งานออกโอเคมากเลย
ซาร่า
อาริโซนา
อาริโซนา <laughs>
สับสนป้ายแล้ว
มันก็แบนเหมือนกันลูกค้า
แม่เหมือนกัน <laughs> เห็นคนละชื่อเลย อ่ะ ใครสนใจงานป้ายนี้พี่แคปหน้าจอทักแชทแอดมินได้เลยนะ
ดิกกี้
จำนวนออกเยอะค่ะจำนวนออกเยอะมาก
ดิกกี้จ้าลูกค้าดิกกี้นะ
โอ้ดิกกี้ตัวที่3เนาะ3ตัวแล้วอ่ะดิกกี้โอ้โหสุดยอดงานออกเยอะมากเลยพี่
ผมว่ากระสอบนี้น่าจำนวนน่าจะเยอะนะลูกค้า
เยอะเยอะดูเยอะจริงนะยังไม่หมดเลย
น่าจะมากกว่า120แต่เราไม่สามารถต่อได้นะเพราะว่าหน้ากระสอบมันไม่ได้แจ้งมา
ใช่หน้ากระสอบมันไม่ได้แจ้งมันเป็นจำนวนตัวแบบเป๊ะๆนะเขาชั่งมาเป็นกิโลนะ
ใช่ แต่บาลังการก็หน้ากระสอบมันแจ้งมามันก็ขาดตัวสองตัวก็มีนะ
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าเสื้อผ้ามือสอง
เพราะบางทีเขาใช้คนนับอาจจะมีผิดพลาดในการคัดแยกตอนอัดกระสอบบ้างนะ
ใช่ มันก็ จะเพผ้ามาก
ถามว่าทางร้านเป็นรู้เห็นเป็นใจไหมอันนี้ไม่รู้พี่พอเดิมๆจากโรงงานเลยพี่ว่า
ใช่
โรงงานอัดมาแบบไหนแล้วก็มาเปิดให้พี่ได้ชมกันแบบเห็นชัดๆพร้อมๆกันเลย มาแบบไหนได้แบบนั้นเลยพี่
ได้อยู่ในกระสอบทุกตัวลูกค้าไม่ต้องกลัว
ใช่ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวของหายนะ
ของมันจะหาย ไม่ต้องกลัวของจะหายลูกค้า
เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยทางร้านย้ำเสมอนะ
ไม่ต้องกลัวของมันจะตกซ่อมอยู่ตัวนู้นตัวนี้ไม่มีลูกค้า
ใช่
ไม่มีนะยานเสมอ มาแบบไหนก็ได้แบบนั้นทุกตัวอยู่ในกระสอบลูกค้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ลองเปิดโชว์ให้ลูกค้า ขาโค้ขาสั้นเบอร์1ลูกค้า
ใช่ค่ะขาสั้นคาโก้นะคะขาสั้นคาโก้นี่ ใครต้องการสินค้ารายการนี้พี่แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะสินค้าพร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งลูกค้าหรือว่าขาโค้ขายาวเบอร์1หรือว่าเบอร์2ก็มีนะ ทับมาเลย
นี่ตัวนี้ CK ค่ะ
CK
บางตัวก็ยังไม่ได้ดูแบรนด์ก็ขออภัยพี่ด้วยนะพี่ก็เอาไปคัดแยกหัวเอานะ ไปทำราคาขายเดี๋ยวลูกค้าต้องการให้รีดก็แจ้งมาได้นะจ๊ะพี่จ๋า อยากให้ทางร้านรีดสินค้าให้ก็แจ้งมาได้นะ ลูกค้าก็จะได้พร้อมผ้าแบบสภาพดีแบบเรียบๆไปขายทำกำไรได้เลย
ขาโก้คนรียาบเลยลูกค้า
ใช่นี่ตัวนี้รีค่ะ
ลี่ลูกค้าลี่ก็ได้ละไหลแล้ว แบนก็มีอยู่แล้วลูกค้าแบนไม่มี นี่ไม่มีเลยนะแบนก็จะมีอยู่
แม่นจะมีคล้ากันอยู่แล้วค่ะในกระสอบนะ แต่ว่าจะออกแบรนด์ไหนยังไงบ้าง
ใช่ เรามาเปิดให้เห็นลูกค้าแล้วนะ
เปิดให้พี่ได้รับได้ชมกันไปพร้อมๆกันเลย นะคะ
คาโก้มันผ้ามันจะยับหน่อยลูกค้า
ใช่เพราะงานอัดมาในกระสอบอะค่ะพี่ผ้ามัน่จะยับหน่อยนะ
ใช คาโก้มันจะยับหน่อยนะ
ยับนิดนึง
ถือว่าน่าจะเยอะอยู่นะ
เยอะอยู่ค่ะ นี่รับชมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่แล้วก็เปิดให้ลูกค้าได้ชมตั้งแต่หัวกระสอบยันท้ายกระสอบเลย เผื่อลูกค้าได้เห็นชัดๆกันตรงนี้เลยนะว่างานมาแบบไหนบ้างนะคะ ขาสั้นคาโก้ค่ะขาสั้นคาโก้ใครสนใจงานป้ายนี้กระสอบรายการนี้นะพี่แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะคะ แคปหน้าจอทักแชทได้เลยนะต้องการกี่กระสอบก็แจ้งแอดมินได้เลยค่ะพี่อยากให้รีดด้วยก็แจ้งมาได้นะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ
สุดท้ายลูกค้า
นี่ตัวสุดท้าย ป้ายนี้เลยค่ะ
ป้ายเสื้อ
ป้ายเสื้อเหลือง
นิ้วสองป้น
นิ้วสองพวงนิ้วยกมือ อ่ะพี่แคปหน้าจองานป้ายนี้ได้เลยนะคะใครสนใจงานรายการอื่นก็ทักแชทสอบถามแอดมินได้ส่วนสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะเราขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ